ถ้าสมมุติว่าอยากขายสินค้าให้เป็นที่หนึ่งนะ เราต้องศึกษาเรียนรู้ไขว่คว้านะคะไขว่คว้าสินค้าตัวนั้นให้ลึกให้ถึงให้เข้าใจนะคะ และเราก็ต้องมาปรับในส่วนที่เป็นเวอร์ชั่นของเราในร้านของเรา ให้มีเอกลักษณ์ของเรา ให้เป็นแบรนด์ของเรา เพื่อที่เราจะได้บอกลูกค้าให้ถูกถึงประโยชน์และความคุ้มค่าที่ลูกค้านั้นจะได้รับนะคะ ไม่ใช่คิดจะขายอะไรก็ขายเห็นสินค้ากระแสอะไรก็ขาย เห็นเขาขายดีอะไรก็ขายตามเขาขายแบบนั้นนะคะ มันเสี่ยงกับการที่เอาเรื่องราคามาเป็นมาตรฐาน พอเอาเรื่องราคามาเป็นมาตรฐานนะคะ ราคาจะทำให้เราล้มละลายเร็ว ล้มละลายไปแบบอัตโนมัติเลย เพราะว่าวัตถุดิบต่างๆนะคะ วัตถุดิบต่างๆเนี่ยมันแพงขึ้นทุกวันค่ะ ไม่ใช่ว่าคิดจะขายอะไรก็ขายเลย เห็นเขาขายได้ก็ขายตามไม่ได้นะคะ เราต้องศึกษาหาความรู้นะคะ กระเสือกกระสนหาให้เข้าใจว่าสินค้าตัวนั้นทำยังไง ถึงจะมีความแตกต่างและโดดเด่นและเอาชนะเจ้าที่มันขายดีได้นะคะ